เราได้รับรางวัลนี้มาต่อเนื่องทุกปี รวมทั้งปีนี้ และปีนี้เราได้2รางวัล เป็นที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ไปขึ้นไปรับจากมือของท่านดร.วิษณุเครืองาม ขอปล่อยก่อนเวลาก็แล้วกันนะครับสำหรับวัน Car Free Day ซึ่งเป็นวัน ปลอดรถ ลดโลกร้อน เราได้จัด Bike Night หรือว่า Night Bike สำหรับหาดใหญ่ก็ขอให้ทุกคนได้ปั่นทั่วเมือง
ดูโอ อะไรอะข้างหลังจำไม่ได้ต้องทีเจเขียนไว้ค่ะได้ไหมดูโอซับซีโร่นะคะ เราจะให้สำหรับท่านใด ที่มีชื่อภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัว B ขึ้นต้นด้วยตัว B ชื่อเอาประชาชนมา บุญเลิศ บันทึก
ไปเลยไปเลย เอาไป